ยิ่งเราทำใจร้อนรนนะคะ หรือว่ายิ่งอยากได้คำตอบเราจะยิ่งไม่ได้นะ แล้วก็การที่เราจะเข้าถึง ตัวตนภายในนะคะ Higer self ค่ะ
ค่ะ
ตัวตนที่สูงกว่า การเข้าถึงจิตเดิมแท้ พลังของเราครูครูบาอาจารย์ หรือ connect กับ divine ต่างๆอะค่ะ เราต้องมีใจที่เบา
ค่ะ
แล้วก็สบายมากๆ ซึ่งทุกคนนะคะ ถูกฝังมาด้วยอัตตา ด้วยการใช้ชีวิต การเอาตัวรอด ปมต่างๆ ความกลัวมันค่อยๆเกาะไปเนาะ พี่เกดลองนึกถึงจินตนาการนะคะ นี่คือจิตเราดวงจิตเรา มีอย่างหนึ่งเรื่องที่หนึ่งเจอมาในวัยเด็กในภพชาตินี้
ค่ะ
ในภพชาติถัดมา มาเรื่อยๆเรื่อยๆ กรรมดี กรรมไม่ดี ฝังเข้ามาจากตัวเราเอง จากคนรอบข้าง จากคนที่เรารัก ฝัง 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 ฝังเสร็จ นะคะ พอเรารู้ละ พอชาตินี้ได้มีเอะใจไม่ว่าจะเป็นเส้นทางทวินห้รือพี่เกดอะต้องค่อยๆเคลียร์ปมทีละชั้น
โอ
ทีละชั้นออก นึกถึง นึกออกไหมคะ อืมพอเราได้รู้แล้วว่าเราจะต้องทำอะไร
สองค่ะ
เออ เราต้อง connect กับจิตเดิมแท้ connect กับ Higer self เนี่ย มาถูกทางแล้ว แต่การที่จะ connect ได้ พี่เกดต้องค่อยๆกระเทาะอัตตาออกนะคะ บางคนกระเทาะโดยการที่สร้างสมบุญบารมี นะคะ ปฏิบัติมา แต่เรามีวิบากกรรมอะค่ะ เรามีกรรมที่เราทำกับคนนู้นคนนี้ กรรมที่ทำกับตนเอง กรรมที่ไม่รักตนเอง เสร็จแล้วเขาก็จะบอกว่า เธออยากรู้เหรอเส้นทางนี้ ฉันให้เธอแตะก่อนก็ได้ พอเธอแตะแล้วเธอรู้แล้วใช่ไหม เธอต้อง work กับตนเอง ต้องเดินพลังงานภายในด้วยตัวเอง โค้ชครูบาอาจารย์ทุกท่าน guideline สอน trick เทคนิค ให้ปรับพลังงานเหมือนที่โค้ชรับสอนอยู่ นะคะ แต่คนที่ต้องไป work อย่างต่อเนื่องก็จะต้องเป็นตัวผู้เรียนตัวพี่เกดเอง พอ work เสร็จเป็นยังไงมา อย่างตัวโค้ชจะถ้าเป็นลูกศิษย์หรือผู้เรียนของโค้ชที่โค้ชดูแลอยู่อะค่ะ จะดูแลต่อเนื่อง ต่อให้ไม่ได้ไม่ได้อยู่ในแพ็ควันนี้ เรานัดเรียนกันอาทิตย์ละครั้งสิบวันครั้งอะไรก็แล้วแต่ค่ะ เสร็จแล้วอ่ะพอเป็นยังไงไปฝึก แล้วก็รายงานสภาวะกับโค้ช โค้ชจะต่อให้ว่าแบบนี้คือปมอะไรต้องแงะยังไงต้องฝึกยังไงต่อ จนกว่าจะพบกันครั้งถัดไป ไม่ได้เข้าถึงกับตัวตนที่สูงกว่า เราจะ connect ได้ก็ต่อเมื่อพลังงานเรา flow แล้วก็เบา เท่าที่เราจะเบาได้ ไม่ต้องถึงขั้นแบบเก่งไปแบบโอ้โหนิ่งสงบขนาดนั้นนะคะ แต่มันต้องมีภาวะที่เป็นแบบเนี้ย โดยโดยฝึกที่ใจแบบง่ายๆเลยให้ร้อนรนน้อยลง ค่อยไปแล้วก็ค่อยๆวางแล้วก็ฝึกอย่างต่อเนื่อง การติดอานิวรณ์ห้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเลยจิตพยาบาท สองฟุ้งซ่านนะเอ่อเราก็ติดอันจริงๆเป็นข้อหนึ่งคือรูปรสกลิ่นเสียงเนาะ
ค่ะ
พวกกามต่างๆนะคะ แล้วก็ความลังเลสงสัยซึมเศร้าเนี่ย
ค่ะ
มันเรียงแบบไหนบ้างโค้ชอาจจะสลับกัน ถ้าการลังเลสงสัยเป็นตัวบล็อกเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
นิวรณ์ห้าทั้งหมดจะเป็นตัวบล็อก ไม่ให้เรานะคะ connect กับตัวตนที่สูงกว่าจิตเดิมแท้ ได้ง่ายๆ ถ้าเราตัดความสงสัยได้ปล่อยใจให้เบานะคะ แล้วก็สบายสบาย เวลาเข้าไปอะค่ะ ก็จะเข้าได้ แล้วตัวตนที่สูงกว่าเนาะ เขาก็จะบอกพี่เกดเลย ว่าณตอนนี้ควรทำอะไร คือจริงๆ ถ้าพูดให้คนอื่นเข้าใจง่ายๆ คืออะไรอาจมองภาพได้ชัดก็คือตัวตนที่สูงกว่าก็คือตัวตนเราในอนาคต ที่ดีแล้ว
ค่ะ
ที่ดีตามมิติต่างๆ ตามขั้นไปเรื่อยๆ ดังนั้นเขาบอกอะไรเรามาค่ะ บางครั้งทำไมเรา connect ไม่ได้ เขาพยายามจะบอก ไม่ว่าจะเป็น Higer self เหล่าครูครูบาอาจารย์นะคะ ที่ดูแลดวงจิตเรา เรามีกันทุกคนอยู่แล้วค่ะ ทุกดวงจิตทุกจิตวิญญาณอยู่แล้ว บอกไม่ได้
ค่ะ
รอบอกอยู่เนี่ย รอบอกอยู่นะ ลูกเกดเอ้ย ก็บอกไม่ได้ อะไรอย่างนี้ แต่พอเราทำใจให้เบาอะค่ะ ไม่เป็นไร มันเป็นเรื่องปกติค่ะ มันดีแค่ไหนแล้วที่เราพยายามที่ฝึกฝนพัฒนาตนเองเราไม่ได้เลิกทำถูกไหมคะ สิ่งนี้เราก็อย่าย่อท้อเหมือนกัน แล้วก็ต้องนึกถึงความปกตินะคะ นึกถึงความธรรมดาไว้อย่างหนึ่งว่า เราอะค่ะ ไม่ได้ฝึกอะไรมาอย่างต่อเนื่อง เราไม่ได้ทำมาตั้งแต่เกิด เป็นปกติที่เราจะไม่ชิน อืม ดังนั้นพอเราทำความเข้าใจไม่ว่าจะเป็นกับวิญญาณเราอะเนาะ กายสังขารกับวิญญาณเราดิวเขาให้เข้าใจ และพาเขาอะค่ะ work พลังงานภายใน ปรับสมดุลพลังงาน ปรับสมดุลจักระ แล้วก็ทำให้จิตนิ่ง ใจเบาใจ flow ค่ะ เทียบที่พร้อมเปิดรับทุกสารต่างๆจากภายในของเรา เนาะ ให้วิญญาณเข้าใจ เราต้องมีการดิวที่ถูกวิธี เราต้องนึกถึงก่อน วิญญาณเรายังมีสัมผัสได้จริงคือรูปรสกลิ่นเสียงถูกไหมคะ อืมแต่เราอยาก
ค่ะ
connect กับตัวตนที่สูงกว่า เนาะ ที่เป็นพลังงานบริสุทธิ์ อืม วิญญาณเขาไม่ได้รู้เรื่องนี้มาตั้งแต่แรก เขารู้แค่เรื่องปกติ เขาชินในสิ่งที่เราเคยทำ ชินในสิ่งที่เราเคยเห็น แค่นั้นเอง แต่ไร้ความสงสัยเนี่ย เป็นตัววิญญาณนะ ไม่ใช่ตัวจิตเดิมแท้
ค่ะ
อืม ดังนั้นนะคะ ใช้การบอกกับเขาก่อนได้นะพี่เกดคุยกับเขาบอกเขาว่าเราจะทำอะไร เราต้องการ work พลังงานภายในตนเอง เราอยากไปในทางที่ถูกต้อง ไปในทางที่ใช่ของเรา เธอมาช่วยกันไหม